ทุกคนเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเมืองลับใต้บาดาลไหมครับ เรื่องเล่าที่ว่ามีอารยธรรมโบราณซ่อนอยู่ใต้คลื่น พวกเขาเป็นใครและสร้างเมืองเหล่านั้นไว้ทำไม วันนี้ผมจะพาไปสำรวจเรื่องราวลึกลับนี้กัน จินตนาการถึงเมืองที่สร้างจากหินคริสตัลเรืองแสง สิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดว่ายยวนไปมาในท้องถนนที่เคยพลุกพล่าน นี่มันน่าทึ่งมาก ผมอุทานขณะที่ดำดิ่งลึกลงไป มีตำนานเล่าว่า พวกเขาคือลูกหลานของเทพเจ้าที่หนีภัยพิบัติครั้งใหญ่ลงสู่ใต้ทะเล สร้างเมืองเพื่อรักษาความรู้และวัฒนธรรมของตนเอง พวกเขาเก่งกาจขนาดนี้เชียวหรือ ผมสงสัย บางคนเชื่อว่าพวกเขาคือมนุษย์ต่างดาวที่มาตั้งรกรากบนโลกเมื่อนานมาแล้ว ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสร้างที่พักพิงในมหาสมุทร แล้วทำไมพวกเขาถึงซ่อนตัว ผมถามตัวเอง ไม่ว่าใครจะเป็นผู้สร้าง เมืองเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข หากเราสามารถค้นพบความลับของพวกเขา เราอาจได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับอดีต ปัจจุบันและอนาคตของเราเอง อย่าลืมติดตามผมนะครับ เพราะการผจญภัยของเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้น